วันนี้พาพี่ชิโร่โมโม่และซามุนั่งรถชมวิวเพลินๆ มาคาเฟ่ติดคุ้งแม่น้ำท่าจีน ย่านบางเลน จังหวัดนครปฐม คาเฟ่แห่งนี้มีชื่อว่าบ้านนกคอฟฟี่ และเป็นคาเฟ่ที่อนุญาตให้เพื่อนๆสี่ขาเข้าได้ และที่สำคัญมีห้องรับรองที่เป็นห้องแอร์ ไว้ต้อนรับน้องๆอีกด้วย และมีโซนด้านนอกติดแม่น้ำ บรรยากาศดี มีมุมถ่ายรูปมากมาย ถ้าคุณพาเพื่อนสี่ขามาวันธรรมดา คุณสามารถพาน้องๆวิ่งเล่นบนถนนรอบๆโครงการได้อีกด้วย ไม่ร้อนเพราะอยู่ภายใต้ร่มเงาของแมกไม้ บอกเลยว่าพิกัดแห่งนี้มาแล้วต้องมาซ้ำอย่างแน่นอนจ้า